สวัสดีครับ ผู้ชมทุกท่านตอนนี้ก็มาอยู่กันกับ ช่อง Hongtae Party Channel นะครับ มาพบกันอีกครั้งหนึ่งตอนนี้เราก็อยู่กันที่จังหวัดชลบุรี อยู่ที่บริเวณหน้าศาลศาลากลางชลบุรีนะครับ วันนี้เราจะมาเดินเที่ยวงาน พันไม้งามอร่ามชล ซึ่งจริงๆแล้วงานนี้จัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบ นะครับ ก็ยังมีเวลาถึงพรุ่งนี้อีกหนึ่งวัน ใครที่อยากจะมาเดิน ก็ ขอเชิญมาเดินได้นะครับ มาเดินเที่ยวชมพันไม้แปลกๆ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ภายในงานจะมีอะไรให้ชมบ้าง ไปครับ ไป ตอนนี้เราก็มาถึงทางเข้างานกันแล้วนะครับ เพื่อความปลอดภัย เราจะใส่แมสก่อนเข้างาน เดี๋ยวเราไปเดินชมกันครับ ว่าจะมีอะไรให้ชมบ้าง โอเค ใส่แมสเรียบร้อยครับ ไปไปดูกันครับ ไป
สวัสดีครับ อร่อยอร่อยใหม่ๆนะครับมาชิมดูก่อนได้เลยนะครับ
ได้แล้วครับ ของกินอย่างแรก เข้ามาถึงในงานปุ๊บเราก็ได้ของกินเลย เป็นโรตีกรอบนะครับ แผ่นนี้สามสิบบาท ไปเดี๋ยวไปดูร้านต่อไปกัน เบาหวาน สามห้าถุงร้อย
อร่อยนะคะ เหลือแค่นี้แล้วเขาจัดหมดแล้ว
<laughs> แป้งมันเยอะดี แป้งเยอะจัง
มันเป็นน้ำตาลมะพร้าวค่ะ ค่ะ
อ๋อ
มันจะไม่หวานมาก ไม่หวานแหลมเหมือนแบบน้ำตาลน้ำตาลอ้อยน้ำตาลปี๊บอะค่ะ
อยากกินไหม นะ
อันที่ชิมมีแต่แบบนี้ค่ะ ชิมได้
อ๋อ
มันจะกรอบหอมอร่อยเพราะว่าข้าวเหนียวเรามูนเรามูนเหมือนข้าวเหนียวไอเนี่ยข้าวเหนียวมูนไอ้ข้าวเหนียวข้าวเหนียวทุเรียนนะคะ
ครับ
เราจะมูนก่อนแล้วก็มาปั้นตากแดด
อืม
จะเป็นแบบนั้น มันจะหอมอร่อย
ครับ ก็คือให้มันหวานมันก่อนแล้วค่อยมาทำมาทอด
ใช่ค่ะ
โอเคเอาขอถุงหนึ่ง
จ้า เอาสองสีไหมหรือเอาสีเดียว
ลงมา เอาสีนี้สีเดียวเลยครับขอชิมนิดนึงได้ไหมอ่ะ
จ้า หยิบเลยค่ะหยิบเลย
อ๋อ
แม่ค้าไม่ได้สุดโม
<laughs> อ่ะลองชิมดูครับ ชิมดู
มันคนจะมันจะคนละรสชาตินะคะ สีม่วงเป็นอัญชันสีขาวเป็นน้ำแตงโม
อ๋อครับ
สีขาวมันจะหอมกว่า
อืม
สักครู่นะคะ ถ้าแก่แล้วก็ใส่ตู้เย็นได้เลยนะคะ มันจะกรอบเหมือนเดิม
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ได้มาอีกหนึ่งอย่างหนึ่งอะไรไม่รู้เบาหวานเขาเรียกข้าวแต่นนะเหมือนข้าวแต่นน้ำแตงโมอะแต่อันนี้บอกเขาบอกว่าเบาหวาน ไม่รู้กินแล้วเบาหวานหรือว่าหวานน้อยไม่รู้นะ จริงๆแล้วช่วงนี้มันช่วงกลางวันนะครับกลางคืนน่าจะบรรยากาศดีกว่านี้แล้วร้านค้าน่าจะเปิดเยอะกว่านี้เพราะช่วงกลางวันมันร้อนนะครับแต่วันนี้วันเสาร์คนน่าจะเยอะอยู่ร้านค้าก็เลยเริ่มเปิดกลางวันกัน และดูหนาตาเหมือนกันแต่คนก็ยังบางตาอยู่สายๆกว่านี้คงอาจจะเยอะขึ้น แคบหมู ทอดกันใหม่ๆเลย ห่อละยี่สิบ ห่อนี้ร้อยหนึ่ง รู้จักไหม ลูกไข่เน่า
ไปได้นะครับซื้อมาขามจ้า
หมดโซนของกินแล้วนะครับต่อไปจะเป็นโซนเสื้อผ้า ถัดจากเสื้อผ้าไปก็จะเป็นโซนต้นไม้ ไปเดินกันต่อครับ เอาไหม ชุดสวยๆใส่ทำบุญ
ผักหวาน มันมีทำแล้วมีกิ่งตอน กิ่งตอน มันมันมันตายง่ายกว่ากว่าเม็ดนะ
อยู่ยงคงกระพัน ไม่เน่าไม่เปื่อยไม่หุบไม่เหี่ยว
พูดแถวสวนที่ปลูกปลูกกันที่เก็บยอดขายกันเนี่ย เขาปลูกเสร็จนะเขาปลูกเขาปลูกปุ๊บแล้วเขาก็เอาเอาสแลมอะสแลมแบบเนี้ย
เข้าสู่โซนต้นไม้แล้วครับพันไม้งามอร่ามชล
ปากหลักเขาสามอัน สแลมหมุนรอบไว้ ปีหนึ่งอ่ะมันใหญ่มันทะลุขึ้นมาค่อยเอาออกมันโตเร็วแต่ถ้าเราไม่ล้อมมันก็อยู่งั้นนะสามใบก็สามใบอยู่งั้นแหละหรือบางคนเขาเอาเข่งข้อ
สวยดีนะ ต้นใหญ่แต่แต่สีเดียว ใช่ เขาแบบเขาอยากทำแบบสีเดียวมั้งเขาเลยทำต่อเป็นสีเดียวที่บ้านเรามีสีชมพู แต่ต้นเล็กกว่านี้หน่อยยังไม่ได้เคยตัดต่อเลย แต่นี่สวยดี โหใหญ่มาก ไป กวักเงินกวักทอง สวยดี ต้นนี้สวยทั้งปี มีต้นไม้ฟอกอากาศด้วยทำให้อากาศบริสุทธิ์ ต้นนี้ล่ะต้นอะไรเอ่ย สมบัติสยามสีแดงสวยดีจังเลย สวยไหม ต้นอะไรก็ไม่รู้ แต่ดูทรงพลังมาก ป่ะ เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกันครับคนเยอะดีไม่รู้เขามุงอะไรกัน น่าจะมีต้นไม้ทีเด็ดอยู่เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันครับ
ฮัลโหลเดี๋ยว อยู่กลางงานเลยเดินมาไอ้ตรงสีทองทอง ไอ้เลสจอดในตรงซอยข้างเซเว่นอ่ะ
พี่โก้ชื่อ
มันจะมีเซเว่นกับโลตัสอ่ะ
ครับ ครับผม มากนะครับ สอบถามได้นะครับ ไซส์นี้เขากำลังเริ่มให้ครับแต่ว่าเราจะไปเร่งเขาไม่ได้หรอก เอาไหมอ่ะ
ต้นละพันแปด คู่นี้สามพันครับสองต้น
ยิ้มด่างหัวละสามร้อยห้าสิบเลยครับ แอล บี แท้ตัวละพันเลย
เราไปดูกระบองเพชรกัน ที่คนมุงเยอะๆเมื่อกี้นะ น่าจะมีทีเด็ดอยู่ปะ
เอาเฉพาะกล่องของวางยี่สิบห้า วางยี่สิบห้า ยี่สิบห้ายี่สิบห้า
โกตีก็มา
เจอโก้เลยครับเจอโก้เลยครับ
เห็นโกตีไหม
โก้โก้
ครับผม
โก้โก้มาทำอะไรฮะ
อ๋อมามารับไม้ครับ
อะไรนี่ตบเด็กมาเหรอฮะ
ใช่ครับมารับไม้ครับ
โอ้โห
นี่มาพี่โจ
ไหนนี่นี่นี่
นี่มาพี่โจกำพลเนี่ย
พี่คะต้นนั้นสวยมากเลยค่ะ อะไรวะเนี่ย
โอ้โหตาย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 
อุ้ยนี่ไม้ประกวดนะฮะ นี่ครับนี่ครับ ไม่รู้เป็นของใครฮะ เดี๋ยวเราหยิบได้เองหมดเลยมีฮะ คุณไหมคุณคุณไหม
พอดีประมาณ
อุ้ย สวยไม่สวยมันอยู่ที่ตัวเรา
อะไรก็
ไหน ชื่ออีต้นนั้นแหละ
อีต้นนั้นน่ะ
เวลาหนูเรียกกับ
แล้วแล้วเจ้าของไง
เวลาใครถามหนูก็บอกอีต้นนั้นแหละ
อีโกะเจ้าของคืออีโกะ
อ่ะ
อ่านี่นะ
แปลอะไร
นี่มีใครบ้างนะ นี่นี่นี่ อันนี้ต้นนี้ชื่ออะไรฮะเนรคุณ
เนรมิต
เนรมิต
ยิ้มใส ใสสวย
สรุปว่ายกมาเนี่ย
แปดสี่นะ
ครึ่งงานแล้วฮะ
ต้นต้นกิม
เดี๋ยวก่อน ยกมาหมดเนี่ยครึ่งงานแล้วมั้งเนี่ย
เออ
ไหนสวนไหนฮะ
เนี่ย ใช่ครับ
เฮ้ย ส่วนประกวดเขาอยู่ข้างในนะฮะ นี่ของส่งประกวดก่อน
ของพี่โจค่ะ
ติดฉลากกันก่อน
เอาไม่ติดวางไว้ก่อนเดี๋ยวให้เขาไลฟ์
ซุ้มนี้นะครับเป็นซุ้มบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองโซนนี้ก็จะเป็นโซนผักสวนครัวทั้งนั้นเลย นี่ก็ มะเขือ นะครับอันนี้ก็โหระพา นะ อันนี้อะไรเอ่ย หน่อไม้ฝรั่ง น่าจะยังเป็นต้นอยู่ยังไม่มีหน่อ ครับส่วนนี้ก็ ใบกะเพรา นะมะเขือเริ่มออกลูกแล้วนะเนี่ย ไหนมีลูกมะเขือไหม นี่ ต้นแค่นี้เอง เอาไปปลูกลงดินได้อีกหน่อยก็กินลูกได้แล้ว มะเขือเทศก็มี ดูนะครับมะเขืออะไรอันนี้มะเขืออะไร
ตอแหล
อันนี้เป็นโซนมะเขือเทศ ต้นละยี่สิบบาทเองสำหรับใครที่ไม่อยากเพาะเม็ดนะครับแล้วต้นไปลงดินปลูกได้เลย ไม่นานก็คงได้กินลูกแล้ว อันนี้คือ super hot น่าจะเผ็ดมาก
แดงจินดา
ใช่ อันนี้พริกแดงจินดา แต่มันยังไม่แดงยังเขียวอยู่ แดงจินดา ถัดมาก็พริกขี้หนูสวน พริกหลากสี อันนี้จะสวยมาก พริกหลากสี เหี่ยวแล้ว พริกลาว
หลุดครับสาม ต้องใช้ติ๊กเกอร์ใหญ่ครับสามเก้าแปด สองต้นนี้ยกได้เลย สองต้นนี้ยกได้เลยครับต้นนี้เราติ๊กเกอร์ครับ
มีฮะมีอยู่ในโบรชัวร์ อยู่ที่โต๊ะฮะ
นี่ข้างล่างเหมือนกันข้างล่างนี่สวยมากเลยเนี่ย ดูอันนี้ดิ อาหารนกยุงเลย สวยดีเนาะ
ข้างหลังก็มีเยอะนะคะปัจจุบัน เจ็ดสิบบาทค่ะสามกระถางสองร้อย สี่สิบบาทสามกระถางร้อยค่ะ หมดนั่นเราก็หมดเลย ต่อไม่ได้ นะจ๊ะไปได้กันจ้า
อืมเลยอ่ะ มันเป็นอย่างเงี้ย
อย่าไปบีบมันนะจ๊ะ
เดินหน้าถึงจะของข้าว ตอนนี้ของในลอยลำอยู่ตรงกลางทะเลเลย
มีตั้งหลายลูกยังมีอีกเลย
สิบบาทขอบพระคุณนะคะ
สามพันรู้ผลโลก ยา ไปครับ อาจารย์ไปซื้อมาขวดหนึ่งสองพัน
ชื่อผมขวดละสองร้อยอาจารย์ตัดสินใจเอง ว่าจะกินขวดละสองร้อยหรือกินขวดละสองพัน
เอามาชมข้างในได้นะครับ สอบถามได้นะครับ
เออไม่เคยเห็น
ใช่ค่ะตัวนี้สามร้อยห้าสิบเลยนะคะน้องใบยาวซื้อสองใบแถมหนึ่งใบแถมใบสองร้อยห้าสิบให้หนึ่งใบหรือจะจับคู่ไป ตัวหนังแท้ค่ะพี่กรีดให้ดูเลยนี่ถ้าเป็นหนัง พี วี ซี ตัวเล็กจะเป็นรอยตัวของนี้ไม่เป็นรอยนะคะ
มันก็จะโตเร็วออกดอกเร็ว
ก็รีบไปที่นู่นนะเผื่อคนเยอะนะ ไม่ใช่ดีอยู่ไม่อีกเรื่องใช่ไหม อืม
ลูกค้าคนอื่นมี
เอาแล้วไงขายไง
มีสามสิบค่ะหนูรวมให้หมด
เอารวมให้หมดเอาเอาเอานิ่มมั่ง เอา
ใช่
ที่ กี่ลูกอะ
ลูกค้าคนอื่นเขา
มึงจะเลี้ยงแต่หยดถ้ามึงมาฝั่งหยดน้ำอ่ะมึงลองเลี้ยงอื่นก็ได้นะแต่มึงไม่หยดน้ำมึงเลี้ยงที่หยดน้ำก็ได้แต่มึงเลี้ยงอื่น เลี้ยงยังไม่
อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย โรตีกรอบ รสนมเนย มีรสช็อกโกแลต มีนมลูกเกด มีใบเตย สี่ห้ารสเนี่ย แต่เราเลือกรสนมเนยมานะครับ มาลองกินดู ไม่เคยกิน ก็อร่อยเหมือนกัน ไม่รู้มีรสชาติอื่นหรือเปล่า ใครเคยกินคอมเมนต์มาคุยกันนะครับ อืม เฮ้ นี่ อันนี้ก็เป็นชวนชมอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ มีเม็ดด้วย มีดอก ก็ตอนนี้เราเดินกันทั่วงานแล้วนะครับ เป็นไงกันบ้าง อย่างที่เห็นเห็นกัน ต้นกระบองเพชรเยอะมาก สวยๆทั้งนั้นเลย ต้นไม้ก็เยอะนะครับ แปลกหูแปลกตา กล้วยก็มีนะครับ กล้วยลูกใหญ่ ที่เราเห็นกันเมื่อสักครู่นี้ นะ ถ้าใครยังสนใจหรือว่าอยากหาพันไม้ไปปลูกรอบๆบ้าน พันไม้แปลกๆ พันไม้ที่เราไม่เคยเห็นก็ มาชมกันได้นะครับ ที่หน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรี งานมีถึงวันที่ สามสิบ สิงหานี้ ก็คือวันพรุ่งนี้วันสุดท้าย ใครอยากมาเชิญเลยนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกัน โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
ประกาศนะคะและตอนนี้นะคะเรายังเปิดรับสมัครอยู่นะคะกับท่านใดที่สนใจนะคะส่งไม้เข้าประกวด
ไป โอเค
ประเภทแคคตัสนะคะ